ดีค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพี่โจ้มากๆนะเสี่ยโจ้เมืองระยองฮิของเรานะพี่น้องค่ะ ติดแอร์ให้กับเจ้เปิ้ลสายฮานะคะ ได้ติดในห้องนะคะเพราะว่าเอ่อห้องมัน มันเล็กแล้วมันจะเย็นนะพี่น้องค่ะเรื่องของเรื่องก็คือว่าตรงไลฟ์สดนะไม่สามารถจะติดได้นะคะ ช่างเขาบอกว่านะคะ ช่างเขาบอกว่าบ้านมันกว้างนะคะ บ้านมันกว้างแล้วมันก็ทำให้นะคะทำให้แบบว่าความเย็นมันก็ ไม่ไม่เย็นนะคะ พี่น้องขาเพราะว่ามันกว้างนะคะ มันหลายห้องเลยหนึ่งสองสามสี่ห้องเขาบอกนะคะเขาก็เลยแนะนำนะคะ ถ้าติดตรงนี้ก็ศูนย์เปล่านะคะ มันจะไม่เย็นเหมือนเดิม แล้วก็เปลืองไฟนะคะมันจะมีรูพี่น้องขารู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 เล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะ เนี่ยนะคะ อ่าเขาบอกต้องปิดรูตรงนี้ด้วย แล้วก็ อันแอร์ก็ออกไปเยอะนะพี่น้องขานี่แอร์มันจะออกไปเยอะเป็นห้องๆเป็นห้องๆนะคะ นะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเสี่ยโจ้ของเรานะพี่น้องเนาะ นะคะ ตอนนี้ช่างแอร์ก็กำลังติดอยู่นะคะ กำลังติดอยู่ นี่กำลังติดข้างๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โจ้มากๆนะคะ พี่โจ้เมืองระยองฮิขอบคุณค่ะ นะคะ กำลังติดอยู่เนาะสรุปได้ติดในห้องนอนนะคะ เพราะว่าติดในบ้านมัน เนี่ยค่ะ มันใหญ่ ติดไม่ได้นะคะ เพราะมันมีรูมีอะไรใหญ่แล้วก็ไม่เย็นนะคะ เนาะ เดี๋ยว ต้องกั้นห้องเขาบอกนะคะก็เลยไม่ได้กั้นนะคะ ถึงติดไปก็ไม่เย็น ก็เลยได้ติดในห้องนอนนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่โจ้ค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าของ Japlesaiha นะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า สอง เก้า เก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้านะคะที่จะส่งให้กับ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะสั่งหลังบ้านหน้าบ้าน นะคะ ทางไลน์ทางไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นผ้าถุงแจ่วบองปลาส้มปลาแห้งสเปรย์นะคะปลาร้าปลากระดีไฮโซนะคะ สินค้าต่างๆ แอดไลน์มาได้นะคะ ดีใจค่ะ ดีใจมากๆ ดีใจลัง นี่ และคืนนี้นะคะ คืนแรก โอ้โห เย็นสบาย เย็นสบาย <laughs> พี่โจ้ค่ะกะว่าจะตรงไลฟ์สดเนาะ ก็เลยไม่ได้ติดนะคะ เพราะว่ามัน มันต้องหาผ้าม่านมาหาทำเป็นห้องก่อนเขาบอก กั้นห้องทำห้องก่อน นะ ถึงติดไป <coughs> ค่าไฟจะเปลืองมากเขาบอก นะก็เลยได้ติดห้องนอนเลยนะ นี่คือห้องนอนของ Japlesaiha เด้อพี่น้อง นี่แหละห้องนอนข่อยพี่น้องขา นะคะนี่ เป็นห้องนอนนะคะ ก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่บ้านของ Japlesaiha นะที่ติดแอร์เนาะ เพราะเราก็ไม่เคย เอ่ออากาศอะไรจะร้อนขนาดนี้ไม่เคยคิดจะติดนะพี่น้อง ส่วนมากก็เปิดลมเย็นๆนะคะนอนพื้นก็เย็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พื้นร้อนนะ หนูออกไปนอนเอ่อนอกบ้านสองวันแหละแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะแต่พอดีพี่โจ้แกมีโชคมีลาภก็ขอบคุณมากๆนะพี่โจ้งวดหน้าขอให้ถูกอีกนะคะเห็นพี่โจ้บอกงวดหน้าถ้าถูกอีกจะซื้อแอร์ให้อิงอีกตัวหนึ่งขอบคุณค่ะเสี่ยโจ้ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อพี่โจ้เด้อโชคโชคมันหมาน รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยอย่างนี้ขึ้นไปนะคะพี่โจ้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ขอบคุณพี่โจ้มากๆค่ะ เฮ้ยดีใจดีใจสิได้นอนห้องแอร์ตอนแลงแล้วนะคะหอยแครงเย็นหอยดำหอยแครงหอยลายเย็นบัดนี้ล่ะข้อย <laughs>